สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลังจากอันเล่นสงกรานต์เสาแล้วป้าหลนกะอีมาเฮ็ดไม้กวาดให้กับอันลูกค้าก่อนเด้อค่ะ ยังบ่ได้เฮ็ดไม้กวาดเทื่อ โอนตังมาให้ก่อนแล้ว <laughs> มื้อนี้ป้าหลนกะอีมาเฮ็ดไม้กวาด แล้วกะอีเฮ็ดให้อัน FC เบิ่งที่อันคนที่ว่าเฮ็ดแล้วเชือกมันห่างว่าซั่น เชือกมันห่าง มันบ่ถี่คือป้าเฮ็ดว่าซั่น เดี๋ยวป้าหลนกะอีบอกวิธีเฮ็ดเด้อจ้า เฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ ได้ 10 ปอย 11 12 ปอย เฮาก็ค่อยๆ ยู้ให้ชิดกันไปเรื่อยๆ จ้า เดี๋ยวมันก็อีติดกัน ให้เฮากำไว้ให้มันแน่น ยู้เชือกให้ติดกัน แล้วก็ดึง แล้วก็กำให้แน่นๆ เด้อจ้า เดี๋ยวป้าหลนขัดอันแคมแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวอีเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า ขัดแคมก่อน แคมบ่ค่อยยาว แคมสั้นให้ ป้าหลนก็อีขัดแคม เฮ็ดเป็นลูกเป็นปอยไว้ให้ครบ 20 ลูกก่อนจ้ะ เฮ็ดได้ 20 ลูกแล้วก็อีได้เฮ็ด เล่นสงกรานต์สนุกกันบ่น้อ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้ ป้าหลนกะหยุด 2-3 มื้อกะเล่นสงกรานต์อยู่มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกะหาหั้นหานี่แกง หาหน่อไม้แกงสุมกัน <laughs> หาหน่อไม้แกงสู่พี่สู่น้องกิน มื้อสวย แกงฮ้อนๆ กินกันฮ้อนๆ เฮ็ดกินกันอยู่บ้านบนเขา บ้านนครชุม แต่ตอนนี้ป้าหลนลงมาแล้วจ้า ลงมาเมื่อคืนนี้ ฟ้าวมาเอาไม้กวาดให้ลูกค้า เพราะว่าป้าหลนบ่ได้เอาไม้กวาดขึ้นไปเฮ็ดอยู่หมู่บ้านบน บ่ค่อยได้ไปหลายมื้อ ส่วนมากป้าหลนก็อิเฮ็ดอยู่บ้านนครไทยพี้หลาย เพราะว่าอยู่กับหลานก็เลยเฮ็ดอยู่ล่างอยู่บ้านนครไทยพี้ บ้านนครชุมก็ขึ้นไปเป็นเทื่อเป็นยามซื่อๆ <laughs> หน้าเทศกาลมาป้าหลนก็ไป ขึ้นไปเล่นนำพี่นำน้อง นำญาติพี่น้อง บ้านใกล้เคียงกัน แต่ว่าลงมาอยู่ทางล่างนี่ก็มาอยู่เป็น 10 ปีแล้วแหละ แต่ว่าตั้งแต่อันหลาน <laughs> บ่เกิด จนหลานเกิดหลานใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นะ มาเบิ่งหลานแล้วก็ไปส่งไปฮับเอาหลานไปโรงเรียน บัดนี้หยุดเทศกาลสงกรานต์ เขาก็เลยไปเที่ยวเล่นทะเลนำพ่อนำแม่ กับพ่อกับแม่ ยายก็สนุกไปเล่นรำวง ไปเล่นสงกรานต์ เล่นน้ำอยู่บนเขา สนุกสนานแห่ต้นกอนต้นกันกันอยู่บ้านนครชุม ปีหนึ่งก็มีเทศกาลครั้งหนึ่ง ก็ขึ้นไป แล้วบัดนี้ป้าหลนก็อิเฮ็ด เตรียมด้าม เตรียมอันบักไว้แล้ว แล้วก็อิเอามาจุ่มน้ำให้อ่อนแล้วนี่ก็อิมาผ่า ผ่านี่นั่นเพื่อให้มันอ่อนเด้อจ้า ให้มันโค้ง ให้มันอ่อนลง ถ้าเฮาบ่ผ่าแล้ว เฮาเจิมๆ มันซื่อๆ มันอิบ่อ่อนจ้ะ เฮาก็ต้องผ่า ผ่าจัก ผ่าจักคือเฮาจักตอกเนาะ แล้วเวลาเฮาแล่ลงมันอิอ่อน แล้วก็อิเฮ็ดให้ไม้กวาดมันโค้งจ้ะ ให้มันโค้งดูสวยงาม บัดนี้ป้าหลนก็อิเริ่มต้นเฮ็ดเลยเด้อจ้า ป้าหลนก็อิเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปฮอดบ้งตอนมันห่างมันหยัง ป้าหลนก็อิบอกเด้อจ้า พี่น้องคนใดเบิ่งอยู่ทางใดก็คอมเมนต์มาหายายหลนได้เด้อค่ะ คอมเมนต์มาบอกมาเว้ามาคุยกันแด่ค่ะ ป้าหลนก็ยินดีอีตอบทุกคอมเมนต์เด้อจ้า แล้วก็ป้าหลนก็อีขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่คอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ แล้วก็กดติดตาม เบิ่งแล้วก็คันถูกใจก็กดติดตามให้ป้าหลนแด่ ป้าหลนจิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปอีกใหม่ ป้าหลนกะบ่มีคอนเทนต์มาหยังมากมายเด้อค่ะ เฮ็ดจริงทำจริง บ่ได้อันนั้น พออันเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ คันย้านมันห่างก็ให้เบิ่ง อันป้าหลนเฮ็ดนี่เด้อ เฮาโค้งไปแล้ว แล้วก็อีเอาอันดอกหญ้าใส่ แล้วก็เอามือนิ้วชี้เฮานะ บีบเส้นล่างนะ เส้นที่เฮาโค้งหัดไปนะ บีบให้ชิดติดกันไว้แล้วค่อยดึง บีบไว้ทุกครั้งค่ะ มันจะได้บ่ได้ห่างออกมา เอาสังเกตเบิ่งมือป้าหลนอีกำไว้ แล้วก็เอานิ้วชี้นะ บีบเส้น บีบเส้นที่เฮาเอาโค้งไปข้างล่างนะ ให้ชิดกันไว้ตลอดเด้อจ้า ถ้าเฮาวางไว้ทั่ว เฮาเอาวางไว้ให้มันห่างๆ เวลาเฮาดึงมันก็อีบ่ชิดกัน มันก็อีห่างออก ห่างออกเด้อจ้า เนี่ย สังเกตเบิ่งป้าหลนหัดแล้ว ป้าหลนอีเอามาให้ชิดกัน แล้วก็เอานิ้วชี้เฮานี้บีบไว้เด้อ เอานิ้วชี้เฮากดไว้ ถ้าบ่กดไว้แล้วมันอีเลื่อนไปทางอื่นได้ มันก็อีเฮ็ดให้ไม้กวาดให้เชือกเฮาห่างเด้อค่ะ เนี่ย เวลาดึงมันก็อีชิดกันไปตลอด อันที่ 9 อันที่ 10 อันที่ 10 มันก็ยังอีถี่อยู่ แต่ถ้าว่าคนใดเอาอันแขมสั้นใส่หลายแล้ว มันอีเริ่มห่างจากตั้งแต่อันที่ 10 อันที่ 11 ไปนี้เด้อ ให้เอาอันยาวใส่ไว้แด่ ป้าหลนบอกนะ ให้เอาอันยาว ให้มันยาวลงมาทางด้ามมันพี้ไว้ มันยังได้พาอันบ้งข้างๆ นี่มันยังอีบ่ห่าง ถ้าเฮาใส่สั้นหลายแล้ว มันอีมาฮอดอันที่ 11 ที่ 10 11 ตอนสิโค้งๆ นี่มันอีห่างออก มันอีเป็นพักเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้เอาอันยาวใส่ อันที่สามที่สี่หั้นใส่ยาวไปเลยค่ะ ใส่ยาว ยาวๆ ไว้เลยก็ได้ แล้วเราค่อยมาเอาอันสั้นกับยาวสลับกันมา ผู้ใดลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว คันมันบ่งาม มันยังห่าง มันยังอยู่ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งอันใหม่เด้อค่ะ บ่ต้องถ้าไปแปลงด้ามเก่าเนาะ ปล่อยมันไป ถ้ามันห่างแล้วบ่งามแล้วก็ปล่อยไปเลยจ้า ต้องเอา เฮาเริ่มต้นอันใหม่ ถ้าเฮาแก้แล้วแก้อีก เฮาแก้แล้วก็เฮ็ดใหม่ มันก็ยังขี้ร้ายอยู่คือเก่าแล้วเด้อค่ะ ให้เฮาเฮ็ดอันใหม่เลย อันเก่าหั้นก็ปล่อยผ่านไป เอาไว้ไปกวาดหั้นกวาดนี้ไปเลย เนี่ย เอาแปะไว้แล้วก็เฮาหัดไปทางล่างหั้น ให้เอานิ้วชี้หั้นติดไว้พร้อม แมบพร้อม สังเกตเบิ่งมือป้าหลนเด้อจ้า นิ้วชี้ นิ้วโป้เฮาอีบีบ อันหั้น อันเทิงหั้นบีบติด แล้วก็อันนิ้วชี้นี้ป้าหลนอีเอาบีบอันเชือกติดชิดกันไว้ทางล่าง กำติดกันไว้นะ นิ้วชี้ป้าหลนนี้อีแนบติดกับเชือกเลยทุกครั้ง ที่ป้าหลนเอาลงใส่แล้วก็เอาโค้งกลับไป สังเกตเบิ่งนิ้วชี้ป้าหลนอีแนบติดไว้ทุกครั้งเด้อค่ะ ถุงมือก็บ่ค่อยถนัด แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดหลายๆ เฮาบ่ใส่ก็ ถ้าเฮาเป็นมือเปล่าๆ นั้นมันอีกำเชือกบ่ค่อยอยู่เด้อค่ะ มันอีมื่น มันอีบ่มีแฮงดึงฮัด ถ้าเฮาใส่ถุงมือไว้แล้วมันอีมีแฮงดึงดี เชือกก็อีบ่บาดมือ ใส่ถุงมืออันอื่นก็บ่ดี มันติด ต้องใส่ถุงมือแบบนี้ แต่หน้าหนาวก็ใส่ดีอยู่ มาหน้าร้อนนะมันเอา มันเอาเฮ็ดให้เป็นน้ำแล้วมันแสบ มันร้อน <laughs> เนี่ย คันถ้ามันห่างออกมา เฮาก็เอามือดุนเข้าไป เอาโป้มือดุน แล้วก็เอาปลายมีดหรือเอามีดก็ได้จ้ะ เดี๋ยวป้าหลนนี่เอามีดค่อยๆ อันดันไปให้เบิ่ง ไผอยากได้ตัวอย่างของป้าไปเบิ่ง กะอันคอมเมนต์มาเด้อจ้า เอาอันหนึ่งสองอันป้าหลนก็อีส่งไปให้ กะพร้อมเชือกด้วยก็ได้จ้ะ เชือกกะเส้นละ 2 บาท แล้วก็เอาอันไม้กวาดป่าไปเบิ่งตัวอย่างจักสองสามอัน ป้าหลนก็ส่งให้ได้เด้อจ้า อันละ 35 บาทจ้ะ อันละ 35 บาท บ่รวมค่าส่งเด้อค่ะ เฮาเอาบ่หลายก็ค่าส่งก็บ่แพงค่ะ บ่เกิน 100 อ่ะ สามอัน ป้าหลนอีคิดสามอันนี้เป็นเงินเท่าใด แล้วก็บวกค่าส่งไป เอาไปเบิ่งตัวอย่างก็ได้เด้อจ้า ผู้อยู่ไกลๆ บ่เคยเห็นไม้กวาดแบบของป้าหลนก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า ป้าหลนอีส่งให้จ้ะ ส่งให้ไปเบิ่งเป็นตัวอย่าง ป้าหลนก็แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่งาม ป้าหลนก็เอาอัน ไปซื้อเอาอันเจ้าใดที่ฝีมือดีๆ งามๆ ป้าหลนก็อีไปซื้อมาแล้วก็เอามาแยงเบิ่ง ว่าเขาเฮ็ดซะนี้ซะนี้ ว่า โอ้ มันงามดีจังเนาะ เขาเฮ็ดแบบนี้ เฮาอีเบิ่ง เฮาอีแยงเบิ่งของคนที่เฮ็ดงามๆ นะ ว่าเขาเฮ็ดซะนี้ แล้วเฮาก็อีได้เฮ็ดงามคือเขาจ้ะ บ่แม่น บ่จำเป็นต้องว่าเอายกมัดก็ได้เด้อค่ะ เอาสองด้ามสามด้าม ป้าหลนก็ส่งให้ได้เด้อจ้า เพราะว่าช่วงนี้ป้าหลนว่างเฮ็ดแล้ว ตอนอันคลิปก่อนๆ พุ้น พอดีช่วงว่าเอาแคม เก็บแคมเนี่ย เอามีดเนี่ย เอาคมมีดเนี่ย เฮาอันทุบมันหั้น อันทุบให้แก้มมันแบนเด้อจ้ะ มันเป็นนูนๆ มันเป็นนูนๆ ขึ้นมา เฮาก็เอาด้ามมีดก็ได้จ้ะ เอาวางลงกับพื้น แล้วก็เอาด้ามมีดตำ ตำ ตำให้มันแบน แบนแล้วเชือกมันก็อีเลื่อนขึ้นไปดีจ้ะ อันนี้เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วก็มาบัก บักแล้วก็สอดใส่ในอันใต้ลิ้นไม้ที่เฮาบักหั้นสองครั้ง กันมันหลุด กันมันลามลงมา แบบว่ามันอีลามลงมาห่างกันนะจ๊ะ อันนี้เฮากันไว้บ่ให้มันห่างลงมาจ้ะ เนี่ย เอามือดุนชิดๆ ให้เส้นชิดกันเข้าไว้จ้ะ มันจั่งบ่ห่าง ถ้ามันห่างออกมาเล็กน้อย เฮาก็เอามีด เอามีดเคลียร์ๆ ขึ้นไป สิกดๆ แล้วดุนขึ้น ดุนขึ้น เฮ็ดทุกทางเด้อจ้า ทางใดห่างเฮาก็เอาขึ้นทุกทางนะจ้ะ เมื่อวานนี้เอฟซีว่า หนูทำแล้วมันเชือกมันห่าง มันบ่ถี่คือของคุณป้าว่าซั่น แล้วมื้อนี้ป้าก็อีมาทำคลิป แล้วก็อีบอกไปในตัวนี้ว่า ถ้ามันห่างออกมา เฮาสามารถที่ว่าอีเอามีดน่ะ ดุนขึ้นไป ดุนขึ้นไป เคลียร์ขึ้นไป เนี่ย สอดเชือกใส่ใต้ไม้หั้นสองครั้ง ครั้งที่สาม เอาฮวบข้ามเลยเด้อจ้า ฮวบข้ามแล้วมันก็อีนั่น พอเฮาเฮ็ดไปหลายๆ บาดแล้ว หัดแล้วเหลืออยู่เศษส้นหญ้ามันหน่อยหนึ่ง เฮาก็ซอยออกจ้ะ ซอยๆ แล้วก็ตัดออก บ่หั้นมันอีซ่องลงทางลุ่ม มันอีบ่ เฮาต้องเก็บส้นเข้าให้เบิดจ้ะ มันจั่งอีสวยงาม เก็บส้นดอกหญ้าที่มันซ่องลงมาทางล่างนะ หมออีแล้ว แล้วเฮาจั่งเก็บก็ได้จ้ะ คันถ้าเฮาใส่หลายๆ มันก็แก้มมันเบ่งหลาย มันอีได้ซอยออกหลาย ถ้าใส่ยาวหลายอะ เนี่ย ถ้าแล้วแล้วอีสุดเจือกแล้ว เฮาก็สอดมาแล้วก็สอดกลับ แล้วก็ดึงให้แน่น แล้วก็ตัดออกซื่อๆ นะจ๊ะ เนี่ย เฮาสามารถ ถ้ามันห่าง สามารถที่จะเอาอันปลายมีดนะ เอาคมมีดนะ กดลงตรงว่าง ตรงว่าง แล้วก็เคลียร์ขึ้น เคลียร์ขึ้น มันก็อีซิดกันขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้ะ มันจะอีได้บ่ห่างออกจ้ะ แล้วก็ทุบแก้มมันให้แก้มมันแบนๆ หม่องใดเส้นใดมันห่าง เฮาก็สามารถที่เอาปลายมีดหั้นเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ ดันขึ้นได้เด้อจ้า ก็บ่ห่างนะจ้ะ แล้วแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่เอาไปทาน้ำมันยาง ทาขี้ซัน อีกใหม่เทื่อหนึ่ง ถ้าเฮ็ดแน่นๆ อย่างของป้านี่บ่ทาก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่หลุด แต่เฮาเคยทาแล้วเฮาก็ทา ทาให้มันทนขึ้นยิ่งกว่าเก่า เอฟซีคนใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เบิ่งก็นั่นมาได้เด้อจ้า เดี๋ยวป้าหลนอีส่งตัวอย่างไปให้เบิ่งจ้า ซื้อสองด้ามสามด้ามป้าหลนก็ส่งให้ได้จ้า สำหรับคลิปนี้ ป้าหลนก็อีขอบคุณขอบใจคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะ ค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ